ขึ้นครับขึ้นไม่ได้ ครับ วันนี้มาอยู่กับจองโจสายดันลาวนะ วันนี้ป้ามาจุ่มบรรยากาศบ่อดินนะครับ เดี๋ยวว่าเจ้าฝนตกนักครับ ยินเลยรูดลงมาเนาะ แตกครับน่าจะตกนักน่าจะลงมาเลยนะวะน่าจะรูดลงมาเลย อยู่กับกันเดิมครับ207กันนี้ ไอ้ป้าโบครับผม แต่อาม่าวันนี้นะเอาออกไม่ใจหายนะ ไว้ได้สักรถ บรรยากาศก็ มีฝนรอบกลุ่มรอบด้านอยู่นะ ตกตั้งแต่เหล็กเจ้าหัวเจ้าครับ ยังไม่แรงที่ พอมาแรงง่ายเราชั่วโมงต้องชั่วโมงเลยครับ ฝนตกก็ขึ้นได้อยู่วันนี้ แต่ว่าเจ้าอาจจะทำคลิปไอ้ใต้ไม่ตั้นครับตอนเดี๋ยวยินรูดลงมา ไว้ใต้เลยแต่ว่าใต้ลงไว้เลยนะครับ แต่ว่าใต้ไม่ตั้น คลิปนี้อาจจะไม่ยาวเลยนะครับ ยาวเลยจนหมดการเฉยๆ มารีวิวเลย ฝนตกๆกันเรื่อยๆนะครับ ครับ คลิปนี้ ฝากไปเพียงแต่นี้ครับคลิปเดี๋ยวไว้ใต้คลิปไม่ลงไว้เลยกันแล้วนะครับฝากไว้ด้วยครับจองโจสายดันนะครับ ฝากติดตามกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ